โอ้สองพ่อลูกนำหน้าที่ลี่ที่ลี่ ขับรถซ้อนกันดีแท้ <laughs> มื้อนี้ออกมาหน้าทงนี่ครับพี่น้องเอาสวัสดีอีกหนึ่งคลิปเด้อครับ ออกมาหน้าเอาสูงอีกทงหนึ่งเพิ่นสิมาเกี่ยวเขาทั้งพี่หน้าทงเรื่องเพิ่นว่า ว่านซ้อนกันไปละสองพ่อลูก บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้ารถเอามาบ่ได้รถหลาย ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย เกสุภัตตาเจ้าว่าท่านตื่นง่ายดอกเนาะ <laughs> อันนั้นมาจากมาเกี่ยวเขาน้ำ โอ้ไก่เติบอยู่ตัวนี่ ออกทงออกท่าพี่น้องมานี่มาทงมาท่าอีกแล้วครับ อุ้ยเขาเจ้ากำลังงานมอบเขาอยู่บนทั้งบน ใส่ละทงนี่บ่ ใส่ละรถเกี่ยว ว่าท่านหอดได้นี่เนาะโอ้ทีรีทีรีไปสองพ่อลูกไป ไก่เติบอยู่ตัวนี่ โอ้ยทงหน้าสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเอ้ย ก็เจ้ามอบเขา ถ่ารถเกี่ยว บรรยากาศดีมากอ้าน้องนี่ไหม เป็นตะปลาไหลหลายเนาะ น้องอิหยังละเนี่ยนี่ น้องประจำหมู่บ้านบ่ได้ ว้าโธ่ มีแต่อัน ตกปลาไล่ปลาคอมัน ปลาคอไล่เบียดดีเอ้าพี่ทั้งพี่เอ้ยเป็นแต่สูบดีแต่ทั้งพี่ เนี่ยปลาบัวก็เจ้าสูบน้ำ กินปลา เออเห็นแล้วพุ่นได้พุ่น รถเกี่ยว นี่บอกเขาเจ้าเอื้อนเรื่องวะแนวนี่ โอ้พ่อใหญ่เนี่ยเราใส่อันนี้ใส่ด่างหมดเฮ้ยตัดไปเลยนี่ไหม บาด แม่นอหลีอ่ะ ใส่ด่างตัดเรื่องไปเลยตัวนี้
เบ็ดสาย
เบ็ดสายติ บาด เอ้าว่าจะได
ถ่ายคลิปคลิปนึง
ใส่คลิปไหน ถ่ายคลิปจังไหนเนี่ยมาหอดถ่ายคลิปถ่ายคลิปพอนะ
นะ
คลิปหยังเลยเนี่ย เอาอย่างไหน ถ่ายแนวไหน
เอาเลย
เออ ใส่
น้ำเรื่องน้ำเรื่อง
น้ำเรื่อง
น้ำเรื่อง
ไม่หยังมาเลย
เขาคอยดีใจ
โอ้
มาหน้าเจ้าของ
ซ้ำเนี่ย
เออ
โดนๆเลยมาหน้าเทียโอ
แม่น คอยดี้ใจน้ำเรื่องน้ำเรื่อง
โอ้โดดที่ล่ะ
น้ำเรื่องน้ำเรื่อง
โดดโดดโดด
โอ้ยคอยหนาวได้ปะล่ะ
ได้ ไปตัวไปขึ้นรถน้ำลูกนั่นไป
มามาเอาวะเนี่ย
เออไป เออหอดระบาดนี่ โอ้ยังดึกไปหนาเรื่อยอยู่ เอาไปไปบ่หอดง่ายดอกพูดรถเกี่ยวเข่าขั้นหนึ่ง พุ่นขั้นหนึ่งสองขั้นหมดตัวอยู่นี่ เอาไป ก็
ขนหนู
ขนหนู
เออ
ขนจะขั้นขนจะรถ
หลายโอ้ยดอกคนละขน
เต้
นี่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 
โอ้
นี่
เขามายิงหนูแล้วเขามาลกขนอยู่นี่ก็ว่าสันตัวเนาะ
เออ เขาเจ้ามายาม
เออขนหนูว่าสันว่าสิขนไปใส่จะได้บ่มสิ
เขาเจ้ามายามเจ้าของนาก่อน
เจ้าได้เจ้าของหน้ามาหาถ่าเกี่ยวเขา
แม่นเขามาไปกินก้อนอะไรเนี่ย
เออ โอ้เห็นแต่ขน
มันจะหมานบ่เราบ้านเนี่ย
ขี่มันก็บ่เห็นแต่ขน
โอ้ขี่มันอยู่น้ำกองไฟบ่ล่ะ
ลูก เนี่ยลูกชายข่อยเด้สิไล่ตีอยู่ในเตรียมไม้แล้วนี่
ว่านั่นก็กี่ขาควายตัวละน่ะ
เตี้ย
ย้อนตีหนูนี่ตัว หน้าดอกดาคน
เอา คักหลายบาทนี่ใช้รถเกี่ยวเฮาคันไหนก็มีหลายคันแต่บัดมาหอดหนึ่ง
ว่ารอ
สองสามคันพุ่นน่ะ
บ่ายโมงบ่ายโมง
เขาสิมาหาเฮาบ่ายโมงสิ
แม่นบ่ายโมง
เขาสิได้ไล่หนูกันบ่ายโมง
บ่ายโมง
โอเคจัดไปซะเนาะพี่น้องเดี๋ยวรถเกี่ยวเขามา พูนคันหนึ่ง พูนคันหนึ่ง
ตอนนี้ของ ท่านหนึ่งปัจจุบันน้องตูม
พูน ของเฮาคันไหนของเฮา
อยู่หน้าบ้านน้ำมันบ้านน้องตูม
เต้บ่ทันมา
บ้านมา
ก็เลยเอามาถ่าก่อน
ตาก่อน
เออแต่ว่าฟ้าวคือหมู่บ้านด้วยล่ะ
วันอาทิตย์เจอกัน
วันอาทิตย์เจอกัน
อยู่ทุ่งนาแปลงโน้น
โอ้ วันอาทิตย์เจ้าเกี่ยวเขาแล้วก็ไปไล่สดตัว
ได้รถต่อ
โอเค โอ้เขาหน้าดำตัวนี้ เป็นกอเป็นกออยู่นี่พี่น้อง โอ้เพิ่นสามหมอเนาะ
แม่น
หน้าวานอยู่แต่ว่าเขาเจ้าสาม
ข้าวมีแต่ฮวงใหญ่ใหญ่
โอ้ บรรยากาศตรงหน้าพี่น้องหอมใบเขา หอมกินเขา ใส่ละรถเฮาอยู่ใส่ละ
พูดแล้ว
โอ้เขาเจ้าเกี่ยวตรงผุนอยู่
งาน
อันนั้นหน้าเขาเจ้า
เก้าเก้าไรหรือสิบไรวะสิบไปหน่อย
ของเขาเจ้าน่ะ
สิบไร
เขาเจ้าแล้วก็มาเฮาเลยติ
แม่นครับ
อ๋อเถอะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นหน้าให้สอท่อไหม
เจ้เออหน้าไผก็บ่ได้ถามดอก
น้องไปนี่ไป
เออ
ต้นท้อง
เออบ่ได้ถามหน้าผู้ใดก็ได้หมายถึงว่าอันเพิ่นแล้วก็สิมาเฮาบ่ซั่นดอกใส่ละผู้เฒ่าเฮา
ผู้เฒ่า
บ่ทันออกมา
เพิ่นบ่มามื้อนี้
แน่ผู้ใดสิเกี่ยวเจ้าเนี่ยให้เจ้านี่บ่เป็นตัวแทนมาเกี่ยว
แม่น
โอ้ สิบ่รักเขาบ่เฒ่า
ว่าเพิ่นว่าสิเด้เพิ่นว่า
สิบ่รักเขาไว้ขายติ
ว่าเพิ่นว่าหาไปขายเพิ่น
เพิ่นว่า
เอาไปตาก
โอ้เพราะอัน
อันนี้เพิ่นเนี่ยเขาเนี่ยไหมเขาสายพันธุ์ไหม
เต้ โอ้
ข้าวหอมภูพาน
ข้าวหอมภูพาน
สกลนคร
ได้มาปีนี้ติ
ปีนี้
โอ้ปีแรก
ได้มาปั๊บน้ำท่วมปั๊บเลย
เต้
เนี่ย
บ่ท่วมดอกเว้ยมันยังได้กินอยู่ซ้ำนี่
แม่นครับ
อืมข้าวหอมภูพาน
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว
ครับผม
โอ้สะพอเม็ดมันใหญ่กำลังท่วงกันอยู่นี่เบิ่งดูเม็ดบักใหญ่เลยพี่น้อง
เอาแต่ไรเห็นแน่ว่าไม่ไม่เท่าเราขายบ่แพงดอก
นี่ ฮะ
ปิ๊บปิ๊บละร้อยห้าสิบ
แนวมันน่ะ
ปิ๊บหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้ข่อยบ่เฮ็ดนาตั้งแต่หน้าข่อยก็บ่ลำไรยังมีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดอยู่บ้านไหม
ก็คือว่าเฮ็ดได้บ่
ข่อยบ่มักเฮ็ดนา
อ่ะ
ตั้งแต่งัวก็ให้เฒ่าพ่อเลี้ยงนาให้เฒ่าแม่เฮ็ด
พอจะบอกเรื่องว่าเจ้าครับใส่กระเป๋าแล้ว
<laughs> ข่อย
เจ้าฝากคนไปเลี้ยงแล้ว
มักแต่อันสายบันเทิงข่อยนั่น
โอ้มันใส่ใส่มวน
อืม สายม่วน
เออกับใส่ฮะ
เออ เอาคือสองขั้นเอา
ไอ้ของคุณครับของคุณครับเพิ่นเพิ่นตีไปแล้ว
พุ่นขั้นหนึ่ง โอ้ขั้นนี่บ่แม่นบ่
บ่แม่นครับ
โอ้ขั้นพุ่นเนาะ
อันนี้หน้า
พุ่นขั้นสีแดงๆพุ่น
บ่แม่นหน้าพ่อเฒ่าเด้เนี่ย
หน้าผู้ใดสั่น หน้าตัวนี้
หน้าหน้าเมียเพิ่นเพิ่นตั้งให้
หน้าเมีย หน้าแม่เฒ่า
เออ
เออ
แม่เฒ่าผู้เก่า
บ่แม่น บ่แม่นหน้าพ่อเฒ่าแต่ว่าหน้าหน้าเมียแม่เฒ่าโอ้แนวใดวะ
เอา เอาเมียผู้แรกเพิ่นตายแล้วเมียใหม่
โอ้อันนี้หน้าหน้าเก่าอันนี้เออก็วางซั่นได้ไหม
เมียผู้แรกแรก หน้าเก่า เออ
มาที่นี่เพิ่นก็เลยให้เจ้ามา
เพิ่นได้เพิ่นได้ ได้ได้กับเมียผู้แรกสองคน
เออนั่นล่ะอย่าสะสอคักปานนั้นเลยเถอะอย่าไปยากนะเพิ่นเพิ่นสิได้เมียใหม่จักคนก็สร้างเพิ่นปัง ถามว่ามือนี้นั่นเพิ่นให้เจ้ามาเป็นตัวแทน
ตัวแทน
เออมาเกี่ยวมาคุมรถเกี่ยว
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าห้ามเอาไปขาย
เออ
เออ
จักไรเอาอยู่เนี่ยเอา
อยู่นี่สี่ไร่ครับ
สี่ไรแม่นให้เดียวนี่เนาะ
สอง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 แปลงสองแปลง
เออ เออ
อืม
เออเขาทาตัวละ
ปกติเพิ่นจะได้ปัญหา
ตั้งแต่พุ่นเนาะตั้งแต่ทางเขามาจนฮอดพี่แม่นบ่
แม่นครับปกติปัญหาทางตั้งลุ่มหมดเด้ทั้งตรงทั้งข้าพุ่นน่ะ
อืม โอ้เออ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 
แต่ว่ามันเป็นของหลวง
จ้าจ้า
เพิ่นเลยให้ฟังนี้
เพิ่นเลยให้ฟังนี่
ฟังนี้สี่ไร่
อันเหลืองๆนี่แม่นเบิดแม่นบ่เนี่ยมองเขาเหลืองๆนี่
แม่นครับ
ย่าบ่ฮอดไปเลย
โอ้ยพี่แต่ว่า
ใช้มามองสุดใช้บ่นี่ สีไรยังมา
พูดแล้ว
สีไรยังมาสิยาวแท้
โอ้ย่างไปเบิ่งเปียง
บ่แม่นดอกของข่อยสีไรบ่ยาวปานนี้แหมหน้าข่อยก็สีไรคือกันบ่แม่นเด้อนี่มันเป็นสิบเลยตัวนี้
เพิ่นแบ่งบ่เครื่องกันเป็นสิแม่ให้มาแม่
ใช้ให้ได
ให้เพิ่นแบ่งบ่เครื่อง
จากต้นม่วงนี่ติเด้อนี่
จากทางเขามาบ่น่ะ
จากทางเขามา
เพราะว่าผู้น่ะต้นแค่บ่ไหนบ่
โอ้ยเห็นบ่แม่นสีไรคันฮอดต้นแค่นั่น
แล้วก็สี่ไร่เว้ย
บ่แม่นบ่แม่นดอกเจ้าอย่าเว้าไร
เพิ่นแบ่งเพิ่นแบ่งกระแทบ่เครื่องกัน
เอา บ่ได้เกี่ยวกับวันแท้เว้าถึงว่าตั้งแต่ปูดพุ่นแม่พุ่นแม่มองรถเกี่ยวพุ่นแม่ เออกูแค่พุ่นบาดนี่ตินี่ถ้าพุ่นก็จากทางเขามาพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่น มันจะเป็นไปได้หรือสี่ไร่เนี่ยมันแปรสิบไร่เลยเด้นี่แน่มึงอยู่นี่
อย่าปาก
นะ
ปากไปปากแม่ต่อห้าเอ้ยบุญละเอียดไร ถ้าใจดักนี่
เอาโอเคถ่ายรถ ถ่ายอยู่นี่ละสิไปเสียเดี๋ยวนี่ไม่ต้องไปดอก
นี่ทางเขามาก็แค่ใกล้ๆเนาะ
เออเห็นละละเห็นละละเออ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นปั่นเพิ่นปั่นส่วนบ่บ่เกินกัน
เอา เออ เออ
อือแต่ว่าหน้าตรงนี้ของน้องเมีย
เออ
แต่ว่าน้องเมียให้ไอ้นั่น
เออเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นฮู้เบิดแล้วบัดนี้
เออไอ้นั่นให้ไอ้นั่นดิไอ้นั่นดิ
เนี่ย โอ้ยลูกชายไงเจ้า
เออลูกชายไงเออ
เออ เอาสั่นโอเค
แต่ว่าลูกชายหลานนี่ได้หน้าตรงพุ่น
บักน้อยๆนั่น
ตรงบอกเขาไปตรงเพชรพุ่นน่ะ
บักสกายแล็บล่ะ
แม่นครับ
อืม เอาโอเค
เออ
ถ่ารถแห่ซะนะโอ้ถ่ารถเกี่ยวโอ้ย
วันที่ยี่สิบสามจังไป
เออยี่สิบสามจังไปมือ
นั่งไปพ่อกันอยู่น่ะ
มืออื่นมือฮื้อ
โทรศัพท์
มือฮื้อมือฮื้อ
ไอ้บุกกี้มือ
เออมือฮื้อไว้
รออึกใจเดียวพี่น้องครับ
พรุ่งนี้วันเสาร์มือฮื้อ
มือลืน
เราจะไปเจอกันที่ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ทางเพจ เฟซบุ๊ก หลอย ชาแนล
ไลฟ์ชาแนล
ชมฟรีทั่วโลก
ชมฟรีตลอดงาน
อ่ะโอเคเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
ครับผม
จวดเดี๋ยวจะว่ากันไว้
จานร้อย จานร้อยชาแนลผ้ามวนพี่น้อง
ครับผ
จวด
ม ถ่ายรถเกี่ยวครับ
ครับผมขอบคุณครับ